นั่งเครื่องบินราคา เก้าจุดเก้าเก้า ยูโรค่ะเพื่อนๆ มาดูกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวสายการบิน RYANAIR RYANAIR เป็นสายการบิน low cost ที่เราใช้บริการบ่อยมากค่ะเพื่อนๆ เป็นสายการบินที่ดีและถูกมากๆค่ะ ครั้งนี้เราบินจากสนามบินบิลอนประเทศเดนมาร์กไปยังสนามบิน Milan Bergamo ประเทศ Italy ในราคาเพียง สามร้อย โครนค่ะ ไปกลับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันถูกมากๆแล้วใช่ไหมคะ แต่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีราคาถูกกว่านี้อีกค่ะ เพราะ RYANAIR ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า ยูโรค่ะ ถูกมากๆ ราคานี้คือราคาไม่รวมกระเป๋านะคะ แต่ถ้าซื้อกระเป๋าเพิ่มก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ โอเค ไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นเครื่องกลับแล้วนะคะ ยี่สิบห้า เราต้องไปขึ้นด้านหลังดีกว่า
ที่นั่งกว้างขวางมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ที่นั่งของเรา ยี่สิบห้า ปีที่ดี เราจะนั่งตรงนี้ เราได้นั่งที่ ยี่สิบห้า ปี ปีมันอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ ที่นั่งโอเค บรรยากาศ ไปชมบรรยากาศบนเครื่องบินนะคะ เออ ปีอยู่ตรงกลาง โอเค ไปแล้วค่ะ ได้เวลาเครื่องออกแล้วนะคะ
To remind you, your mobile phones and tablet computers will be allowed for the entire duration of the flight as long as they remain in airplane or flight mode. If your device is not supported.
Markings will guide you to the nearest exit in an emergency at the front.
บินได้นิ่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้เครื่องก็กำลังบินลงสู่สนามบินบิลอนแล้วนะคะ และแล้วเราก็บินลงสู่สนามบินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดินทางอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
Thank you for flying RYANAIR.
เย
Last year, over
้
ninety percent of our flights arrived on time. We hope you enjoyed yours, and we look forward to welcoming you on board again soon.
เป็นรองตรงเวลามากๆเล
Ryanair,
ย
low fares made simple.
Good job. มะม่วงมะละกอปลาร้าปลาจ่อมถึงเดนมาร์กปลอดภัยแล้วจ้า ขณะนี้มะละกอมะม่วงปลาร้าปลาจ่อมก็ได้ถึงสนามบินเดนมาร์กได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ใช้บริการนะคะ Thanks for fly with Ryanair. <laughs> บ๊ายบาย.